หน่อยนะ สวัสดีครับ ชาวโปรแกรมเมอร์ทุกท่าน นี่คือทีวี of the Best Dollar City ครับ วันนี้จะเรารับเชิญแขกมาก็คือ คุณมือเกมระดับโปรครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
เอ้ยหลังเว้ย
เอาละ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาพาทุกคนมานั่งมาช่วยเที่ยวชมที่สวน พูดใหญ่
นอกเรื่องไปแล้ว นอกเรื่องแล้ว
ถ้าคุณจะติดตามแฟนเพจของเราที่ Facebook dollar.com นะครับ หรือจะแอดมาเป็นเพื่อนก็ได้นะครับ ผมรับหมดครับ ยกเว้นถ้าเกิดนมไม่ใหญ่จริงๆ ผมไม่รับนะครับ ผมรับประกันชัวร์ป้าว่าคุณต้องได้คืนนี้ร้อยล้านเท่านะครับ มาเถอะตัวอาครับ
ก็หายแล้ว
ตามมาครับ ตามมาครับ
หน้าตาไม่ค่อยจะดีเลย
เธอจ๋า
แต่อ่าง
หาเรื่องนอกเรื่องแล้ว
เราก็มาถึงคุยกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น
คือที่สนทนากับจระเข้ครับใครที่อยากจะสนทนากับจระเข้ขึ้นไปเลยครับ
ศาลาชมจระเข้ครับ เอาละครับ ไม่ต้องสนใจหรอกครับไอท่านชมฟรีครับไอดูตามคอมนี่แหละท่านดูตามคอมตามเน็ตนี่แหละไม่ต้องสนใจดู YouTube เนี่ยรายการผมทำฟรีเสียเงินจริงๆ
เปลืองเมมอีก
เฮ้ยใครอยากดูแพะบ้างครับ
แพะ หมาแคะ
แพะอาเบะครับแพะอาเบะ
แพะเบะ
แพะอาเบะ
เบะ
นี่คือแพะอาเบะครับ
ดูฝรั่งเกาควนเกาควย
ฮะ
พูดรายการเรา
เกาควยเมื่อกี้เกาใหญ่เลย
รายการที่แปลกนะครับแปลกสำหรับคน
สองครั้ง
สูงวัยเฮ้ย
สูงวัยใช่เลย
ผมบอกไว้เลย
อ๋อ
คนสูงวัยอย่าดู ไม่เอาอย่าดู ถ้าคนสูงวัยดูแล้วพวกคุณก็จะ อาจจะเป็นคนใจตายได้ครับผมอาจจะมีฉากระลึกขึ้นก็ได้ ไปครับ นี่ครับมาดูเจ๊ครับ เจ๊ทั้งสองคนนี้เขาจะต้อนรับแขกทุกวันครับกลางคืนก็ต้อนรับครับ นี่คือซ่องอินจินปาร์คครับ ดูครับเจ๊สองคนเขาจะต้อนรับครับ
ใครเขามาจัดเวที
นี่ครับ ทีวีเราจะพาทุกคนตอนนี้พาไปดูโลมาแรลลี่ คุณตากล้องอยากจะพูดอะไรครับกับเด็กในแพนเสพไม่ได้ครับ
โอ้โห
เอาครับพูดเลยครับ
ผมถ่ายทำวิดีโอนี้ขึ้นมาด้วยความตั้งใจ บริสุทธิ์ แต่ สามารถตำหนิหรือติชมได้ที่ เฟซบุ๊กหน่วยพิฆาตการจู่โจมบนเตียงได้เลยครับ
หรือจะเข้ามาที่ Facebook ของคุณสมคนโป๊กเกอร์โปรแกรมเมอร์ของคุณนี่ก็ได้ครับ
แลโก้ ทีม
ฮัลโหลฮัลโหล
แลโก้
ผมพูดด้วย
พูดสิ
คุณอะไรครับช่วยตอบหน่อยครับ คุณอนันต์ช่วยเป็นไกด์เสีย
Yes เราก็ได้สัมภาษณ์กับคุณอินเดีย
อินเดีย สวัสดีจุน้อย จัดการนะครับคุณ
ล็อกล็อก
แค่จับฝรั่งไง จับมือกับฝรั่ง
เราก็มา ที่นี่นะครับรายการเราแม่งทำแบบ เสียตังค์ครับเสียตังค์ก็คือว่าเสียตังค์ครับ ตามพวกกูมาครับ
ไอ้ป๊อป
มาครับทางนี้ครับ
ไปแล้ว
ตามมาครับ
ไปแล้ว
นี่ก็คือทางขึ้นนะครับสำหรับคนที่กลัวความสูงที่ไม่อายนะฮะมาครับขึ้นไปแล้วครับตามผมมาครับ
ไปครับหนึ่งบันไดขึ้นให้ ตากล้องวิ่งไม่ได้ ใครเป็นพี่บี้วะเนี่ย
ครับสวัสดีครับชาวเกมเมอร์ไทยครับวันนี้ก็มาพบกับเราที่ร้านพนิครับเกมเมอร์ไทย
ครับวันนี้เราก็มาแบบเดินห้างนะครับเดินห้างครับตาม ครับ นี่คือ อะไรก็ไม่รู้ครับท่าน
แล้วก็ทำ
คิดว่า ท่านว่า ผมก็ตอบได้คำเดียวครับบ้า นี่ครับนี่ครับดูครับ นี่คือเพลงประจำถิ่นของเขาครับ ไปครับตามมาครับ let's go let's go
เขาไม่เชียร์บอลหรือไงเนี่ย
เฮ้ย GTA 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 เฮ้ยเสื้อ GTA เสื้อ GTA เย็นโด
นะ นะ
ตามครับตามครับ เราก็ นี่ก็คือการโชว์ปาโลมานะครับ สำหรับท่านที่สนใจเข้ามาที่ อะไรนะ ไอเดียอะไรนะ
ถ่ายทำเพื่ออะไรก็ไม่ทราบแต่ขอให้เป็นคลิปที่ทุกคนกดไลค์ว่า แฟนเพจคนไหนที่ชอบคลิปแบบพวกนี้
ยังไม่มีเมีย
นี่ครับ นี่ก็ นี่เป็นรายการที่แบบ คนแบบแดนนะครับ คน
คนอินเดียบานเลยครับตอนนี้
นะครับ ไอ้อีนี่จะนายอ่ะ เอาโรตีมาจะนาย อันนี้ก็มาถึงเป้าปลาบาแล้วครับ
แค่แบบคอนเซ็ปต์แบบ
นั่นครับเพื่อนเพื่อนเราอยู่ฝูงนู้นครับ
เหมือนกับเราอยู่ผับไกลตะโกนครับไกลตะโกนครับวันนี้เรา เฮ้ยไปเต้นหน่อยปะ ลงล่างเลยปะ แล้วลงไปแดนหน่อยปะ
เมื่อกี้เต้นไปแล้วครับแป้งบ้า
พาณิชย์คอนแวน
ครับครับถ่ายครับโตตัวเจ้าตาก่อนครับ ว่าเต้นเลยเต้นครับ ว่าโคตรเท่ครับโคตรเท่ครับ
Thank you very much เอาขอเสียงกรี๊ดอีกรอบหนึ่งรอบนะ
คอนแวน
Well,
มาดิครับ
from Iran, Iranian, Iranian. Your turn, your turn. Stand up, please. The dancing from Iran. พริ้วมากนะจ๊ะ ถ้ามีแดนเซอร์นะพริ้วเวอร์เลยทีเดียว เอาเสียงปรบมือตามจังหวะเพลงหน่อยมา เสียงปรบมือไม่ดังโลมายังไม่ตื่นมาโชว์หรอกจ้า
ตบมือข้างเดียว
อ่ะน้องนักเรียนทุกคนเลยปรบมือตามจังหวะหน่อยมา
ว่าเจ็ดเก้า
Iranian จ้า จ้า
เนี่ย
On the top of number 4 from Iran.
ผมขอบทุนมา มาครับมาครับมาครับ
ตอนนี้ก็ถึงเรากำลังใกล้เริ่ม แข่งขัน มากันแล้วนะฮะ
นี่คือห้องดีเจ นี่คือห้องดีเจนะครับดีเจที่ครับนี่เป็นห้องดีเจที่เขาไปทำเครื่องเสียงครับ
ก็เดิน
เอาละจ้ะขอเสียงปรบมือนะกับแดนเซอร์หน่อยนะ
เดี๋ยว
ไป
ถ่ายคอนเซ็ปต์มา
พีเวเดอะแบดดอลลาร์
หาอยู่
ในช่วงนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญผู้มีเกียรติ
ถ้าท่านที่สนใจจะมาเป็นแฟนเพจของเรา
ของ
สามารถมาที่ Facebook ก็ add เข้ามาที่ดอลลาร์นะครับดอลลาร์
Ladies and gentlemen,
ลงข้างล่างครับขวาครับ
Special souvenir from the Dolphin Show. If you're interested, please contact our friendly staff. When you buy the souvenir, we have special offer. Free take a photo with Dolphin. And now, ladies and gentlemen, boys and girls, are you ready for the show? Please give a big hand.